สวัสดีค่ะ kwang_umpiga วงยานะคะ เป็นตัวแทนแล้วก็ที่ปรึกษาการเงินของบริษัท AIA ค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้พูดคุยในส่วนของ AIA HEALTH HAPPY นะคะ ที่เป็นแบบประกันและค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาเบิ้ลคุ้มนะคะ ตรงนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างกันนะคะว่ากรณีเราซื้อแผนประกันของ AIA HEALTH HAPPY นะคะ แล้วก็มีความครอบคลุมยังไงบ้าง เวลาเราเข้ารักษาพยาบาลนะคะ ได้รับการรักษาพยาบาลยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองยกตัวอย่างดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอลักษณะเคสแบบนี้ค่ะ เราจะได้สิทธิประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าดูจากแบบแผนนะคะของคุณวินัยเพศชายนะคะ อายุ 35 ปี เป็นบุคคลที่ทำประกัน AIA สัญญาเพิ่มเติม Health Happy แผนที่ 2 ความครอบคลุมอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะคะ ซึ่งชำระเบี้ยต่อปีค่ะ ปีละ 18,900 บาทค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าอย่างเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยค่ะ เกิดขึ้น คุณวินัยได้รับการรักษาพยาบาลด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นเวลา 9 วันนะคะ นอนห้องปกติ 8 วัน และนอนห้อง ICU 1 วัน เดิมนะคะ คุณวินัยมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล 50,000 บาทต่อปี ซึ่งไม่เพียงพอต่อการรักษาใช่ไหมคะ ปัจจุบันคุณวินัยจึงได้ทำประกันกับ AIA Health Happy นะคะ ซึ่งจะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ค่ะ อย่างดูรายการแรกเลยนะคะ หมวดที่ 1 เป็นค่าห้อง ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล ตรงนี้บิลตั้งต้นที่ทางโรงพยาบาลคิดให้อยู่ที่ 141,795 ถูกไหมคะ ซึ่งบริษัท AIA ค่ะ จะจ่ายค่าห้องให้ตามแผนรักษา 5 ล้านที่คุณวินัยได้ลงมือได้ตัดสินใจทำ ค่าห้องอยู่ที่ 3,000 บาทต่อวัน แล้วก็ค่าห้อง ICU ค่ะ เหมาจ่ายตามจริง ซึ่งตรงนี้ทางบริษัท AIA ก็จะจ่ายให้คุณวินัยอยู่ที่ 31,855 บาทนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูในหมวดที่ 2 กันนะคะ หมวดที่ 2 2.1 นะคะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย 66,732 บาท แล้วก็ค่าบริการทาง 2.2 นะคะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษา ค่าบริการทางโรงพยาบาลตรงนี้ 41,170 บาท แล้วก็ 2.3 ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์ 289,881 บาทจุด60 สตางค์นะคะ ทั้งหมด 2.1 ถึง 2.3 นะคะ อันนี้เหมาจ่ายตามจริงนะคะ ก็คือบริษัทจ่ายให้ครบหมดนะคะ ค่ะ เราก็จะมาถึงหมวดที่ 3 กันแล้วนะคะสำหรับค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะ หรือว่าค่าหมอนั่นเองนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจ่ายไปทั้งหมด 11,100 แต่ว่าแผนที่ลูกค้าทำแผน 1,500 เราจะจ่ายค่าหมอให้ 2,000 บาทต่อวัน รวมแล้ว 9 วันก็คือ 18,000 นะคะ ลูกค้าก็จะได้จ่ายส่วนต่างอีกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูหมวดที่ 4 กันบ้าง หมวดที่ 4 จะมีค่าห้อง ค่าผ่าตัด ค่าอาหาร ค่าห้องหัตถการนะคะ แล้วก็ค่ายา ค่าอาหารทางหลอดเลือด ค่าเวชภัณฑ์ ค่าอุปกรณ์การผ่าตัดและหัตถการ ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชการแล้วก็หัตถการนะคะ แล้วก็ 4.4 ข้อสุดท้ายเลยจะเป็นค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม วิสัญชนียแพทย์นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเหมาจ่ายตามจริงจ่ายครอบคลุมให้ทั้งหมดนะคะ ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเวชภัณฑ์ 2 เบตเตอร์เลตแล้วก็ค่าอาหารพิเศษตรงนี้หมดไปทั้งหมด 3,675 ตรงนี้ทางบริษัทไม่ได้เหมาจ่ายไม่ได้ครอบคลุมให้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องจ่ายส่วนต่างเองค่ะ ถ้าดูรวมบิลตั้งต้นทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 864,375 บริษัทจ่ายให้ 747,660 นะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่า AIA Health Happy ครอบคลุมมากกว่า 86% ของบิลตั้งต้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ยังจะหลังจากที่ทุกคนเห็นบิลค่ารักษาพยาบาลนะคะ ตรงนี้เฉพาะการรักษาที่เป็น 9 วันนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าค่ารักษาพยาบาลหมดไปอยู่ที่ 800,000 กว่าใช่ไหมคะ แล้วประกันก็จ่ายอยู่ที่ 700,000 กว่าก็จริงนะคะ แต่ว่าเราลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราไม่มีประกันเลยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่มีความครอบคลุมจะไม่มีการครอบคลุมของตัวเองเลย จะต้องหาเงิน 800,000 มาจ่ายเองนะคะ และเราก็ย้อนกลับไปดูที่เบี้ยกันนะคะ ซึ่งเบี้ยนะคะอยู่ที่ประมาณจากที่กวางแจ้งไปตั้งต้นนะคะ ของคุณวินัยทำเบี้ยอยู่ที่ 18,900 บาทใช่ไหมคะ แพงไหมคะทุกคน แพงใช่ไหมคะ <laughs> หลายๆคนบอกว่าแพง แต่ว่าถ้าเราดูเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเราเก็บเงินปีละกวางตีเป็นเลขกลมๆนะคะ เก็บเงินปีละ 20,000 บาทนะคะ เพื่อมาคุ้มครองตัวเราเอง ในกรณีที่เราเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแลกกับเงินหลักแสนหลักล้าน อันนี้คือแค่การผ่าตัด 9 วันนะคะ เพื่อนๆลองคิดดูว่าโรคร้ายแรงนะคะ ที่เราอาจจะเจออนาคตข้างหน้าอีกนะคะ มันจะสร้างความเผาผลาญเขาเรียกเลยเหมือนเขาจะเผาผลาญเงินก้อนของเราไปขนาดไหนคิดดูนะคะ ถ้าเรามีเงินก้อนเขาจะเผาผลาญเงินก้อนเราไป แต่ถ้าเราไม่มีเงินก้อนวันข้างหน้าเราอาจจะต้องไปหยิบยืมของคนอื่นนะคะ หรือว่าอาจจะต้องขายทรัพย์สินทิ้งนะคะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนค่ะสำหรับวันนี้กวางก็ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะเป็นประโยชน์คลิปนี้ค่ะ อยากจะทำให้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ